สวัสดียามกลางคืนที่รังสิต วันนี้ก็ตามสัญญา นะฮะ เดินทางกลับชุมแสงด้วยรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้ตั๋วยืน ตั๋วนั่งไม่ได้นะฮะ เต็ม ตั๋วยืนเท่านั้นคือคำตอบ ก็เพิ่งเคย เขาเรียกว่านั่งศูนย์เจ็ดจาก รังสิตไปชุมแสงครั้งแรก แต่ว่า ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะเคยนั่งจากอยุธยาไปลงชุมแสงแล้ว ตอนนั้นเป็นตั๋วนั่ง นะฮะ ไม่ค่อยได้ถ่ายหนึ่งสามเก้านะ รู้สึกว่าตอนอยู่อยุธยาเนี่ยผมน่าจะเคยถ่ายครั้งหนึ่ง หนึ่งสามเก้า เค วาย ห้าสองศูนย์สองนะครับ ห้าสองศูนย์สองนะครับ วันนี้รถเยอะมากตอนมานะฮะ บนรถไฟก็น่าจะเยอะเหมือนกันเพราะว่าคนเดินทางกลับเนื่องในวันพ่อ บางคนลางานวันหนึ่งนะฮะเป็นอยู่สี่วันก็คือ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมเนี่ยลาเรียนพวกเขาลางาน อ่า นะฮะหยุดสี่วันไปเลยอ่า เพิ่งเคยถ่ายที่รังสิตครั้งแรกนะสำหรับหนึ่งสามเก้า และครั้งแรกที่ไปถ่ายที่อยุธยาก็เคยถ่ายแล้วถ้าจำไม่ผิด โห คนก็เยอะเหมือนกันนะ นานๆทีถ่ายฮะไม่ได้ถ่ายบ่อย โอกาสปีไม่มากนะ ในสวยงามฮะหนึ่งสามเก้าอุบลนะฮะกรุงเทพวัดอุบล